อ้าวตรงนี้ก็ได้ครับ
เอาเอากงถอดรองเท้านี่ไหมเดี๋ยวเอาไปเก็บให้
เออเออเออไม่เป็นไร
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
เอาเอายี่สิบบาท
ร่วมมาเป็นเจ้าภาพรอหลวงพ่อ
อนุโมทนาบุรณะทัวร์นะคะมาจากกาญจนบุรีโคราชนะคะ เดินทางปลอดภัย
แม่แม่เอา
ทั้งไปและกลับนะคะ โชคลาภจากหลวงปู่นะคะกลับไปร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ
เสียบนี้ เออจ้ะ
อ๋อ
หลวงพ่อปู่อันนี้เป็นรูปหล่อจำลองหลวงพ่อปู่นะคะพระพุทธเจ้า หล่อลงองค์พ่อปู่
ที่ลืมใส่น้ำมัน
เอาเลยค่ะพ่อ อืม
เอาก่อนไหมว่าจะขึ้นไหวเปล่า ไม่ดูไม่ไหวก็ไม่เป็นไรหรอก ความคิดผมก็ยัง
อืม
ต้องเอา ไม้ถูมานี่ไหม
อยู่ในกระเป๋า
แม่
หืม
ชาลี
อ๋อ
ตัวใหญ่
โอ้ อันนี้ตัวผู้หลีดตัวผู้ พ่อไม่ได้เอารองเท้ามาขึ้นได้ด้วยเหรอ
เรารู้เหมือนกัน ได้อยู่
ทำไมไม่ไปใส่รองเท้าอ่ะ
ทำไมไม่ไปใส่รองเท้าก่อน เอารองเท้าไหมจะเอามาให้
เออก็ดีเนาะ
พ่อใส่รองเท้าด้วยไหม
เอารองเท้ากันว่า
เอารองเท้า ดีนะไม่ร้อนรถนะ
ตอนนี้หน้านี้ไม่มีอะไรร้อนแล้วพ่อสดชื่นทุกที่เลยเนี่ยที่มา
อืม ตรงนี้หมายหยกขาวได้ ได้ หลับ
เชิญนั่งได้เลยนะคะ จะนั่งฟังเออแม่ชีได้เลยนะคะ
ค่ะ โอ้โหพ่อเมื่อกี้เดินไปไหนมา เมื่อกี้เดินไปไหนมา <laughs> ที่ให้อากงนั่งอยู่อะพ่อเดินไปไหนมา
อ๋อไปถ่ายรูปจ้ะ
อ่า
ถ่ายรูปเก็บไว้ เขามีโรงเรียนด้วยเลย
ใช่ตอนแรกอะอ่ะพี่เตยอะ
โรงเรียนสาย
พี่เตยอะเขาเห็นแต่แม่ไม่เห็น
จีน
พอเข้ามาถึงได้รู้ว่ามีโรงเรียน
โรงเรียน จีนด้วยครับ
อุ้ยขอโทษ แป๊บนึง
หนูไม่รู้หนูก็จุดไปทั้งกำเลย
อ๋อไม่รู้ไม่ผิดหรอกลูก
อะไรก็ถ้าไปศาลเจ้าหรือว่าจีนก็จะจุดเยอะมาก
เดี๋ยว
หลายจุดมาก
ถ้าใจหนู
อืม
ใจหนูคิดดีอะ ได้หมดลูก
อืมแต่เขาทำสวยเนอะศาลเจ้าหยกพระหยกขาวครับชื่อ
ใช่ใช่
มีคาเฟ่ด้วยตรงนี้
ที่ เย็นนี้อาจจะให้พวกทีมงานโรงแรม เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวได้ไปจ่ายประกันน้องไปฝาก ฝากแล้วฝากโรงแรมเอ้ยที่
ขอบคุณสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าดีหรือเป็นบทเรียน ขอบคุณที่ยังหายใจ ยังมีโอกาส ยังมีพลังใจ วันนี้ฉันปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น และรับพลังบวกเข้าสู่ชีวิต ขอให้คืนนี้พักผ่อนอย่างสงบ และพรุ่งนี้เริ่มต้นด้วยสิ่งดีๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ